คลิปนี้คุณป้าฝากถามว่าสสพรรคส้มน่ะ มัวแต่เห่าทหารจะทำงานกี่โมงนะจะทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชน ที่เลือกคุณมาและเพื่อเป็นการตอบแทนเงินเดือนภาษี ร่วมเดือนและร่วมนับแสนบาทจากภาษีประชาชนน่ะจะทำงานให้คุ้มกี่โมง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้ก็พบกับคุณป้าอีกแล้วห่างหายกันไปนานนะเพราะอะไร ไม่เพราะอะไรหรอกค่ะคือหมดแรง <laughs> คุณผู้ชมนะ คุณป้าทำช่องมานานแล้วนะ คนอื่นทำด้วยกันเนี่ยเขาไปเป็นแสนซับได้แต่คุณป้าก็ยังอยู่แค่นี้แหละค่ะ450,000คุณป้าก็อยากมีความหวังว่าอยากจะได้โล่ YouTube แสนคนผู้ติดตามนะคุณผู้ชมช่วยแชร์คลิปให้กับคุณป้าหน่อยนะ ฝากแชร์กันเยอะๆจะได้มีกำลังใจอ่ะมาพูดกันต่อวันนี้คุณป้าจะพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องสสพรรคส้มจาก ภาคตะวันออกจังหวัดแห่งหนึ่งนะสสท่านนี้ก็เอ่ยชื่อได้นะท่านเป็นสสที่แบบเรียกว่าเป็นระดับตำนานนะสสรักแกง <laughs> สสรักแกงงานศพ นะ มันเป็นอะไรที่โอ้โหนะ คุณป้าเขาไม่อยากพูดอ่ะทำสสท่านนี้ท่านทำอะไรรู้ไหมท่านบอกว่านะ ท่านไปแซะทหารเลยค่ะไปเห่าทหารเรื่องเรือหลวงจักรีนฤเบศร ท่านโพสต์ว่ายังไงนะท่านสสท่านนี้นะ ก็ท่านโพสต์บอกว่าเนี่ยอีกตัวอย่างของการซื้อของเกิน ความจำเป็นไม่จำเป็นกลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีเครื่องบินให้บรรทุกวันนี้เรือ จักรีนฤเบศรเปิดให้เข้าเยี่ยมชมฟรีทุกๆวันสรุปคือ ซื้อ เพื่อมาทำพิพิธภัณฑ์ นี่แหละคือสติปัญญานะ ของสสพรรคส้ม กราบเรียนให้ท่านสสท่านนี้นะมีสามัญสำนึกมีความละอายใจนะช่วยไปเขียนใบลาออกนะ จากการเป็นสสหยุดรับเงินเดือนหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะคุณโง่เกินไปที่จะทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนเรื่องอย่างอื่นมีเยอะแยะให้พูดไม่พูดไม่ให้เห่าไม่เห่าเนี่ยมาเห่าเรื่องเรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยนะประจำการมาตั้งแต่นานแล้วนะตั้งแต่คุณป้ายังเด็กเลยก็ว่าได้นะปี 2540 เนี่ย ก็จะประมาณคุณป้าก็จะประมาณ 16-17 นะจำได้ประมาณเนี้ยนะ ช่วงที่มีเรือหลวงลำนี้มาอะไรอย่างงี้ ก็ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็พระราชทานชื่อนี้ให้นะ เรามาดูกันพอคร่าวๆนะว่าเขาอะ ใช้ เรือหลวงลำนี้ทำอะไรนะ ภารกิจตลอด 20 ปี 20 กว่าปีของเรือหลวงลำนี้นะ น่าเกิดเมื่อสิงหาคมปี 40 นะเกิดพายุไต้ฝุ่นชีต้าที่ชุมพรนะเรือหลวงจักรีเนี่ยถูกส่งเข้าสู่พื้นที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยการส่งเฮลิคอปเตอร์ประจำเรือนำอาหารและเครื่องดื่มอะไรอยู่เนี่ยไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะแล้วก็ เดือนต่อมาอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือพฤศจิกายน 40 เนี่ยก็เกิดพายุไต้ฝุ่นลินดาพัดถล่มอ่าวไทยก็เรือหลวงลำเนี่ยออกไปปฏิบัติหน้าที่นะทางทะเลสนับสนุนเสริมกำลัง นำเฮลิคอปเตอร์ ออกไป ถามว่า ถ้าเราไม่มีเรือหลวงจักรีนฤเบศรเราจะเอาเรือประมง แบบที่พี่ถาพูดใช่ไหม บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ออกไปฝ่าคลื่นลมแรง อันรุนแรง4-5 เมตรนั่นออกไปใช่ไหม จิรัตน์เราจะทำกันอย่างนั้นใช่ไหมจิรัตน์ จิรัตน์ คุณครูจะเลคเชอร์ให้เธอฟังแต่ว่ามันเวลามันน้อยอยากจะบอกให้จิรัตน์สิ่งเดียวที่เรียกร้องให้จิรัตน์ทำก็คือ พิจารณาสติปัญญาของตัวเองนะโชคดีที่เกิดมาในตระกูลที่พอมีสตังค์มีโอกาสได้ร่ำเรียนหนังสือนะแต่ก็นั่นแหละนะ เรียนหนังสือไปก็เท่านั้น เพราะว่าไม่ได้คิดจะหาข้อมูลอะไรที่ดีๆในโลกอินเทอร์เน็ต กูบอกแล้วให้มึงเชื่อฟังลุงตู่เวลาลุงตู่บอกว่าให้ใช้ Google เนี่ยก็ไปด่าแกหาว่าทุกคนก็ใช้ Google เป็นเนี่ยจิรัตน์ถ้าเธอใช้ Google เป็นเธอจะไม่แสดงความเห็นโง่ๆแบบนี้ออกมารู้ไหมจิรัตน์ก่อนมีความเห็นต้องมีความรู้ก่อนจะมีความรู้ง่ายๆตอนนี้ให้ไป search Google เชื่อฟังลุงตู่แล้วชีวิตจะไม่ อดสูมึงเข้าใจไหมจิรัตน์นะ ภารกิจเรือหลวงเนี่ยจักรีนฤเบศรเนี่ยเพจทหารเรือนะ เขาลงไว้เยอะแยะคุณป้าไม่อยากเอามาอ่านให้คุณผู้ชมฟังว่าคุณป้าเชื่อว่าคุณผู้ชมช่องคุณป้าทุกคนฉลาดส่องใสทุกคนนะจะรู้ข้อมูลดีดีกว่าสส พรรคส้มคนนี้ เป็นร้อยพลเกวียนก็ได้นะคุณผู้ชมช่องคุณป้าฉลาดอยู่แล้วนะเราจะไม่พูดหรอกว่าเรือหลวงครับเนี่ยแต่สรุปก็คือ เรือหลวงมีประโยชน์มากกว่า จิรัตน์ก็แล้วกันนะเพราะว่าหนึ่งในภารกิจที่จดจำได้ไม่ลืมก็คือภารกิจที่ นำ กำลังเข้าไปช่วยเหลืออพยพคนไทยใน เหตุการณ์ที่ประเทศกัมพูชาเผาสถานทูตไทยเรานะก็มีเรือหลวงจักรีนฤเบศรเนี่ยเป็นที่คานอำนาจนะเป็นที่ปกป้องน่านน้ำของทะเลไทยนะเขาไม่ได้ใช่ว่าโอ้ยเอามาแล้วจะมึงจะต้องมา สู้รบปรบมือกูถามคำเดียวจิรัฏฐ์มึงมีปืนไหมถ้ามึงซื้อปืนมาไว้ในบ้านมึงต้องยิงทุกวันเลยใช่ไหมมึงต้องยิงทุกวันออกไปยิงนกตกปลายิงห่ายิงเหวอะไรทุกวันนะใช่ไหมไม่ใช่ว่าเอาปืนไว้เพื่อป้องกันเหตุภัยร้ายภยันตรายส่วนตัวจวนตัวถึงจะต้องใช้ปืนนั่นน่ะเรือหลวงจักรีนฤเบศรเขามีอย่างนั้นเขาไว้ปกป้องอธิปไตยเอาไว้ พูดง่ายๆนะคนเราอะมีของก็ยังดีกว่าไม่มีมึงคิด แค่นี้คิดไม่ได้เลยจิรัฏฐ์หรือว่าความที่อยากจะเฮานะปากมันคันจนทนไม่ได้จึงสำลากความโง่ๆออกมาให้ประชาชนคนอย่างกูเนี่ยนะ ได้หัวเราะได้ขำได้เวทนาสิ่งหนึ่งที่กูเวทนาคือที่สุดไม่ใช่สสนะคุณผู้ชมไม่ใช่สสจิรัฏฐ์นะที่เวทนาคือกูเนี่ยเวทนาชะตาชีวิตของกูคือต้องมีสสแบบนี้มาบอกว่าเป็นปากเป็นเสียงเป็นอะไรให้กับประชาชนทำงานเพื่อประชาชน จะแตกเงินเดือนกูจากภาษีประชาชนเย็นกูเนี่ย เดือนหนึ่งเป็นแสนเสร็จแล้วทำเหี้ยอะไรเห่าอะไรเห่าทหาร แต่ไม่ทำงานเพื่อประชาชนหรอก เห่าอะไรก็ได้นะที่มันมีประโยชน์เรื่องที่มัน เข้าพกเข้าถุงประชาชนเรื่องที่รัฐบาลทำไม่ถูกต้องนู่นนะมึงดูสิเนี่ยพม่าเอ้ยนะยิงเรือประมงในน่านน้ำสากลนู่นนี่นั่นลากคนไทยไปเป็นตัวประกันรัฐบาลไม่ทำเหี้ยหาส้นตีนอะไรนะ มึงทำไมไม่เห่านะเห่าไปสิด่าไปสิเรื่องเนี้ยกูอยากเห็นมึงทำงานด้านนี้นะไม่ใช่มาเห่าว่าโอ้โหเรือหลวงเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ผลอะไรกับประเทศไทยหรอกซื้อมาเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์เท่านั้นเนี่ยมันแสดงถึงความโง่งมมันแสดงถึงความไม่มีสติปัญญามันแสดงถึงความที่แบบว่าไม่มีประโยชน์น่ะ เงินเดือนเป็นแสน แต่ว่าทำงานแค่ว่ามาเห่าเรื่องเรือหลวงเนี่ยนะ เนาะ เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะสิ่งที่เวทนาก็คือเรานี่แหละป้าเขาเวทนาตัวเองนะมองดูสสกูแต่ละคนแล้วก็โอ้โหนะ อีสสพรรคนี้ถ้าไม่เรียกร้องสิทธิ์ให้ต่างด้าวพม่านะมันก็มาเห่าเรื่อง ซีไม่สมควรจะเห่าละพูดง่ายๆนะมันไม่สมควรที่จะไปพูดถึงเลยเรื่องภารกิจหลักของคือทหารนะมึงยังไม่กล้าเป็นเลยเอาพูดง่ายๆนะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะพิสูจน์ตัวเองยังไงเรื่องที่บอกว่ามีข่าวหนีทหารซื้อใบสอดอปลอมอะไรเนี่ย แต่ป้าว่าใบสอดอปลอมเปิมเนี่ย ใบสอดอเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกนะไอ้ที่ว่าออกแล้วไม่ต้องไปเป็นทหารนั้นคือโดนต้มมันแหละนะโง่ตั้งแต่ต้นนะก็คือไม่อยากเป็นทหารนะคือป๊อตพูดง่ายๆนะเนี่ย หลักการของ พรรคนี้ที่อยากไม่อยากให้มีการเกณฑ์ทหารก็คือตัวมันกลัวไง มันกลัวมันก็เลยโอ้ยฉันผ่านกว่าผ่านพ้นความกลัวมาได้ฉันไม่อยากให้คนอื่นกลัวคนที่เขาเป็นลูกผู้ชายจริงเขาไม่กลัวนะเขาไม่กลัวการเป็นทหารหรอกกูเห็นแถวแถวบ้านกูเอ้ยพี่ชายกูหลานกูน้องกูเนี่ยเขาเห็นไปเดินยืด อกผายไหล่ผึงไปเกณฑ์ทหารติดเขาก็ไม่เป็นไรแค่2 ปีกลับมาดีกว่าซ้ำนะบางคนหลานกูเนี่ยก่อนจะเป็นทหารอิเลเคกค่ะตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กไปวันๆพอออกมาจากเป็นทหารปุ๊บโอ้โห ดีใช่นะพูดครับผมทุกคำไม่เคยด่าพ่อล่อแม่อีกต่อไปไม่เคยด่าใครทำงาน นะมีอาชีพทำงานเป็นรู้จักตารางชีวิตไม่ต้องมีใครมาสั่งมาสอนเป็นทหารนะถ้ามันมึง คิดดีมึงก็ได้ดีนะแค่นี้แหละคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการแสดงความคิดเห็นของสส ผู้ทรงเกือกจากพรรคส้มอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนิดนึงมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่แบบว่าอ่านแล้วโดนใจมากคนนี้เขาบอกว่าคอมเมนต์นะในเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรนะคุณผู้ชมคะ คนนี้เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มึงก็ซื้อแอร์ซื้อทีวีมาไว้ในห้องมึงก็ต้องเปิดแอร์เปิดทีวีตั้งไว้ทั้งวันเลยไหม ไฟในบ้านก็ต้องเปิดมาตอนกลางวันด้วยเปิดแม่ง24 ชั่วโมงเดี๋ยวแม่งไม่คุ้ม ถ้าคิดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นของใช้ไม่คุ้มกลายเป็นวัตถุหรือผลิตภัณฑ์ไปได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมแค่นี้จิรัตน์มาคิดไม่ได้นะมันก็พูดไปเพื่อให้คืออย่างว่าแหละเนาะหาซีนหาเสียงไปหาซีนหาแสงไปโง่ๆงงๆตามภาษามันแหละสสรักแกงผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้นะ ว่าสสแบบนี้ เราควรมีไว้ ให้เปลืองภาษีไหมนะคอมเมนต์ไว้เราควรมีสสแบบจินรัตน์เพื่อ เปลืองภาษีเพื่อเปลืองเบี้ยประชุมเพื่อเปลืองสารพัดเปลืองแบบไร้ประโยชน์มากๆอ่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้นี้สำหรับคลิปนี้ยาวไปอีกแล้วขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมสำหรับคลิปนี้จากลากันไปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมอยากพบกับคุณป้าใหม่ก็ต้องช่วยกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะให้คุณป้าได้พบกับอะไรนะได้โล่ YouTube กับเขามั่งเหอะทำ YouTube มาหลายปีละนะผู้ติดตามไม่ขึ้นคานเหมือนเต่านะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมกับคลิปนี้สวัสดีค่ะ